สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง M Gamingz ในวันนี้เนี่ยมาอยู่กันในเกม White Day: A Labyrinth Named School กันนะครับ ก็เป็นเกมนะครับผม เกมผีสัญชาติเกาหลีนะครับที่ เอ่อ ผมนั้นอยากจะเล่นมานานมากๆนะครับ แต่ไม่มีโอกาสสักทีนะครับ เพราะว่าเกมมันเสียตังค์นะครับผม มันเป็นเกมเสียตังค์นะครับผม ก็ในวันนี้ก็มาเปิดให้เล่นฟรีนะครับ ก็เลยมีโอกาสมาเล่นนะครับ ก็คือ อ่า ที่จริงอะเกมเก่าที่มันเป็นเสียตังค์ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ย มัน มันถูกปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มาเปิดใหม่ โดยที่มันฟรีนะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องเสียตังค์ให้กับแอปอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแอป Crunchyroll นั่นเอง ซึ่งแอป Crunchyroll เนี่ยมันจะเหมือนแอป อ่า อ่า มันจะเหมือน Netflix ผสม Bilibili นะครับ ที่มันจะมีอนิเมะอยู่ในนั้น แล้วก็มีเกมนะครับ มีเกมให้เล่น ก็มันจะผมไม่เห็นอยู่สองเกมนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี White Day กับเกมชินจังที่มีกระแสฮิตอยู่ในช่วงนั้นนะครับ เออ เกมที่เป็นเกมชินจังเนาะ เออ เกมนี้ก็ผมบอกเลยว่า เป็นเกมที่ผมเนี่ยอยากเล่นมานานมากๆ เพราะว่าเกมนี้แบบมันน่ากลัว ขนลุก มันขนหัวลุกมากๆ ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยผมไม่กล้าเล่นแบบคนเดียวแน่นอนนะครับผม แบบอันเนี้ยผมต้องจำใจเล่นนะครับผม โอเค ก็นะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ Let's go อ่ะ เราจะเล่นในโหมด ตะกี้ผมเล่นมา เอ่อ รอบหนึ่งเป็นการเทสเกม แต่ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ของจริงกันละ มา Let's go ตอนนี้เราเล่นในโหมด Very Easy นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนกลัวผีนะครับ เออ กลัวผีโคตรๆแต่ชอบเล่นเกมผีนี่ก็งงอยู่เหมือนกันนะ เออ โอเค ก็ในเรื่องง่ายๆนะครับ ก็คือตัวเอกเรานะครับ ไปให้ของขวัญให้กับสาวตอนเวลาสี่ ตอนเวลาสี่ทุ่มนะครับ มีประตูปิดเลย เรียบร้อยครับ สี่ทุ่มพอดี โอเค สี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเนี่ย เออ มันยังไม่เที่ยงคืน ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม โอเค โอ้ ชิบหายแล้ว ประตูปิดต่อหน้าเลย ว่าไงครับ ทีนี้ตัวเอกของเรา อืม อ๋อ นี่เหรอ โอเค Building section one Run and crouch ก็คือ เราสามารถก้มแล้วก็วิ่งได้ โอเค Interact อ๋อ ตรงวงกลมเนี่ย มันจะสามารถนี่ เราสามารถ interact ได้ โอเค อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ เอ่อ อ๋อ จดหมายนะครับ document จดหมายเอกสาร เออ โอเค document เดี๋ยวค่อยแปลในอันนั้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแปลอีกที ทับศัพท์อีกทีนึงนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือการเซฟเกม แต่ว่าเราจะเซฟในนี้ไหม เซฟทับได้ไหมอะ โอเค เซฟทับไปเลย เซฟทับได้ โอเค เซฟทับได้ก็สวยสิ เออ โอ้ ว้าว โอเค ดี โอ้ย น่าขนลุกชะมัด อะไรวะเนี่ย โอ้ ได้ ได้ เฮ้ย ทำไมมัน What ปิดเองเฉย โอเค เช็คของครับ เผื่ออะไรมันหาได้ เผื่ออะไรมันใช้งานได้เราก็ใช้ เพราะว่าของทุกชิ้นน่ะ คือของทุกชิ้นใช้ได้ครับ ของทุกชิ้น ของทุกชิ้นนี่คือได้ใช้หมดนะครับ ในภาคนี้ แต่ว่าผมก็ อะไรอะ Check Manage อ๋อ การเช็คหรือเปล่า โอเค อ๋อ เหมือนเป็น status อ๋อ เป็นการเช็ค เอ่อ เป็นการ เหมือนเป็นสร้างห้องนะครับ ว่าสถานะมันเป็นยังไงบ้าง ดอ สามารถเปิดได้นะครับ แต่ แต่ แต่ว่ามันจะมีบางประตูที่ปีนกุญแจ Light โอเค เราสามารถเปิดไฟได้นะครับ เปิดไฟมันจะมีอะไรมากขึ้น Not from President โอเค ก็นะครับเปอีกทีหนึ่งโอเค ทำซับ <laughs> ผมบอกเลยผมไม่ค่อยรู้อังกฤษนะครับ ใช่ เอาตรงๆ ผมแปลนี่ผมแปลใน Google ล้วนๆนะ โอเค นิตยสาร อันนี้เป็นนิตยสารของโรงเรียนนะครับ โอเค ผมจะรู้ด้วยคำคำ ซอยมิว อ๋อ ซอยมิวสามารถฮิวได้ ฮิวเลือดเราได้ เพราะว่า เพราะว่ามันจะมี เพราะว่า เพราะว่ามันมีการติ เพราะว่าผี เอ่อ ผีมันสามารถตีเราได้ เออ ผีสามารถตีเราได้ พาโลสามารถตีเราได้ ติงสี่ โอเค แต่ว่าผมเล่นวิธีซี่ไง มันจะมีแค่พาโลคนเดียว โอ้ มีสาวว่ะ ไป ไปหากัน
Hmm. How do we get in? Yeah, I wonder how we can do it. Ah! Oh my, you totally startled me just then.
<laughs> เหมือนช็อก เหมือนช็อก <laughs> โอเค
Oh, I've seen him. He's a new transfer student. Hmm, really? Anyway, I'm leaving. See ya.
อะไร
I'm Sung Ah Kim, homeroom eight.
ซองอาคิม โอเค เรารับแนบตัว
Hmm,
ทรง
this was out of the blue. But it's nice to meet you. So why did you come to school at this hour?
เราคือมิลลีนะครับ ใช่ อ่า นี่แล้วกัน
Fine.
มาถามเรา
Keep it to yourself then. I'm glad that you're here.
แต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะ ส่งผลต่อฉากจบหรือ
You are going to help me out.
เปล่า น่าจะไม่ส่งผลมั้งถ้าจะไม่ผิด โอเค ช่วย
Hmm, just something.
อืม
Follow me.
ให้เรา เหมือนมาขอให้เราช่วยบางอย่าง แล้วก็เอออตามไป
Ji-hyun and I didn't know what we were gonna do. Goodness, a guy like you showed up. You definitely have what it takes to help me.
แหม มีนักเรียนอยู่ ผมก็นึกว่ากลับกันไปหมดแล้ว เหมือนว่ามันล่าท้าผีหรือเปล่า
Welcome. First time in the girls' bathroom?
มันน่าหวือหวาตรงไหนวะ ห้องน้ำหญิง
Why? Worried I want something weird? I left my book in the home ec room. I can't get in because it's locked. I happen to know that the keys are in the auto shop classroom, but it's locked as well. But you can crawl through that vent up there and get me the keys.
อ๋อ โอเค ไม่เป็นปัญหา ก็คือให้ เราไปหากุญแจ
Thank you. I knew that you'd help.
ในห้อง
Hmm. We'll need a ladder, and we'll also need some sort of cutting tool. Why don't you look around?
อ๋อ ให้เราไปหาบันไดกับ เอ่อ อะไรวะที่ ครีม เออ ครีม ครีม ที่ ที่ตัดเหล็กอ่ะ เออ ที่ตัดลวดเหล็กอ่ะ เออ เขาเรียกว่าครีมป่ะวะ เออ ใช่ ครีม ครีม ไปหาครีมมา หาครีมเข้าห้อง เข้าห้องเสร็จ ก็คือเราต้องไปหากุญแจ เป็นกุญแจ อี ซี อี ซี อ๋อ โอเค interact ได้เฉยๆ อ๋อ อันนี้เป็นอาหาร อาหารทั้งหมดนี่คือสามารถฮิวเลือดได้ แต่เรายังไม่มีเหรียญ อะไรเนี่ย Conduction Area Note โอเค สับเอานะครับ มา นี่ไง บันได ตะกี้เจอละ อันหนึ่ง เป็นครีม กับบันได โอเค เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก อืม ไป ขึ้นไป น่าขนลุกจังเลย อืม นี่ขนาดเล่น Very Easy นะครับ ยังต้องขนลุกเลย โอเคครับซีนับ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ มาแล้ว นี่แหละครับ พาโลง พาโลงแม่งโคตรโหดเลย พาโลงเอาไม้เป็นบอลฟาด ฟาดให้ฟาดไม่ยั้ง โอ้ย อะไรนะ ฟาดฟาดไม่ยั้ง มันมีแต่แท็กอ่ะ อืม ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่า โอเค อะไรนี่ อ๋อ เปิดทางนี้ ปิดทางนี้ อันนั้นมันเปิด โอเค เราต้อง หมุน ทวนใช่ไหม ทวนเข็มนาฬิกา ว่าตามเข็มวะ ตามเข็ม เออ ตามเข็มนาฬิกา ทวนมาทางขวา โอเค เรียบร้อย แล้วก็ตัดนี้ต่อ เก็บ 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 เป็ก ลงไปเลยเหรอ โอเค อะไรอะ คาเฟ่นะ อู้ เกิดผลึกบางอย่าง เกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกัน โอ้ นี่มันอะไรกันนะ โอ้ มีอักขระแปลกๆ เราต้องปิดมัน เออ เอาปิดสักทีสิเว้ย โอเค ปิดละ เช็ด โอ้ มี มีเหมือนอักขระแปลกๆ แต่ก่อนนะ อันนี้อะไร อืม โอเค นี่ไง Home Economic Room ก็ Metal Token เหมือนเป็นโทเค็นเหล็ก โอเค
Oh. Huh. Not bad. Thanks a lot.
อืม โอเค
You're not trying to scare me, are you? I'm not that gullible. Oh, but did you know? This school used to be a hospital during the Korean War. Rumor has it the whole school is haunted because so many people died here during that time.
อะไร
Maybe the rumor's true. I mean, especially on a night like this. Boo!
อ๋อ คือเหมือน
<laughs> Did I scare you?
เล่าเรื่องว่า เออ
I guess you don't like ghost stories, huh?
โรงเรียนเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ คือมันคือ
<laughs> Oh,
โรงพยาบาลใน สง
the doors are probably all locked by now.
สมัย สงครามเกาหลี ใช่
They lock all the doors after ten.
เออ มีคนตายอยู่เยอะ
Except for the lecture hall lobby, that is.
ห้ามัด อืม ประมาณ นี้
If we want to leave, we have to go to the lecture hall.
เหมือนมัน เล่าเรื่อง ผีแหละเออ
You know the new building, lecture hall, and here are all connected, right? Here. This is the key to that hallway there. Could you open it on your way out? Go ahead. I still have something to do.
โอ้โห Main Building หนึ่ง Central Hallway Hallway Key อ๋อ สามารถเปิดได้ยังโอเค ชั้นแรก ชั้นสอง คือ อ๋อ ถ้าสีแดงคือเรา มันไม่ได้เช็คทุกห้องเหรอ โห มีหลายห้องนะเนี่ย มี building หนึ่ง building main building สอง new building ก็คือตึกใหญ่ ตึกใหม่ ตึกใหม่มันก็จะมีอีก สามสี่ ชั้น โอ้โห ยาวๆครับ ยาวๆครับ โปรเจกต์นี้ โอเค แต่ว่ามันจะอาจจะเข้าได้แค่บางห้องหรือเปล่า โอเค เปิดกุญแจ เปิดประตู โอ้โห น่าขนลุกชะมัด ไป เฮ้ย คาซีน อะไรอะ อย่าบอกนะ ชิปหาย ชิปหาย เช็ด โอ้ เช็ด เฮ้ย ยังไง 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 โอ้ สาวแว่นมาช่วย ไหน โอเค
<sighs> Oh, that was close. If you sneak in at night, the janitor gets terribly angry. If he catches you, the punishment is harsh.
อะไรนะเนี่ย
What do you mean? Um, anyway, he's nice in the daytime. You're the transfer student. I'm in your homeroom, remember?
อืม
You know So-young? Well, I guess everybody knows her, actually. I'm Jihyun Sol. You're
จีฮุนโซนะครับ
Human Lee, right?
แล้วรู้จักชื่อเราด้วย
Anyway,
ฮิมิลี
what are you doing here at this hour?
ใช่ รู้จักชื่อเราด้วย แสดงว่าอยู่ห้องเดียวกันแน่นอน โอเค
Oh, really?
ต้องตอบความจริงไปครับ
Tell me something. I always see you alone. Don't you have friends?
อืม โอเค
Huh? Oh. Yeah, that's right. But you'll make more soon. Okay, I'm going to go now. Be careful.
Be careful โอเค รู้เรื่อง อ๋อ janitor นะครับ ก็คือ Namely Sharp อ๋อ โอเค ตาเนี่ย เวลามันเห็นเนี่ยมันตามันจะลุกวาวไง เออ ใช่ เปิดไฟ เปิดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ อืม เปซับอีกทีหนึ่ง โอเค ก็เหมือนว่ามันเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค lighter ฮ่า เราสามารถใช้ lighter ได้ โดยเราไม่ต้องหันมาเปิดไฟอีกแล้ว ห้า Ghost Tree อืม นี่ประวัติผี แต่เราเล่นวิดี easy มันเราไม่เจอผีอยู่แล้ว แต่เจอแค่ภารโรง เพราะฉะนั้นรู้ประวัติก็ดีนะ อืม ดีไง ง่ายขึ้นเยอะ โอเค ซับครับ โอเค โอเค ต่อ นี่ไง ซอยมิ้ว ซอยมิ้วอีกอันหนึ่ง นี่คืออะไร นี่คือเป็นกุญแจอะไรสักอย่าง โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเค ก็ โอเคครับ ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม White Day A Labyrinth Named School ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม